สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะโอ้ยดูนะคะเจ้าตูบน้อยรอรับบ่อพลอยกับพี่บัวขาวนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะเด็ดลมลมตกนะคะหลีกทางให้หน่อยคนสวยมาแล้วเด็กๆเด็กๆหลีกทางให้คนสวยหน่อยเร็ว เร็ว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 คนสวยมาแล้วนะคะดูนะคะ วิ่งหน้าตั้งวิ่งหน้าตั้งมาแล้วค่ะหลบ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 นางเอกมาแล้วหลบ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  หลบหลบนางเอกมาแล้วนะคะดูนะคะ เอาโอ้โหโอ้มาฉีมาฉีบ่อพลอยไม่กลัวแล้วนะนี่อันนี้อ่ะบ่อพลอยไม่กลัวเลยนะโอ้ยวิ่งหางตั้งหางจุกมาเลยนะคะแม่แม่ขาดูนะคะอู้อุ้ยเป็นยังไงลูกเป็นยังไงอุ้ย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 ไปอ้อนไข่ไปอ้อนไข่ไปอ้อนไข่ ไปไหนไปไหน ไม่ได้นะบ่อพลอยออกมาเลย บ่อพลอยออกมาลูกลูกเร็วๆเล่นอีกแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้างป่าหลุดค่ะบ่อพลอยไม่เอาหญ้ากำลังขึ้นเนี่ยดูนะคะแม่ขาดูนะคะอุ้ยหนูมีความสุขค่ะหนูมีความสุขค่ะโอ้ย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 ดูนะคะแม่แม่ขา โอ้ยมีช้างป่าหนึ่งเชือกนะคะ วิ่งหลงเข้ามาในแปลงหญ้านะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันจะเหลือไหมนั่น จะเหลือไหมน่ะ บ่อพลอย บ่อพลอย <laughs> ดูนะคะโอ้ยมีความสุขวิ่งเล่นบนในแปลงหญ้านะคะโอ้ยอะไรนึกที โอ้ยโอ้ยดูนะคะดูอาจจะตูบเร็ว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 นับล้านเลย เร็วเร็วอ่ะเร็ว <laughs> ดูนะคะแม่แม่ขานะคะดูนะคะ โอ้ยเออเออไปไหนเออเออเออ บ่อพลอยมานี่ลูกเร็ว อ่ะน้องไปไหนเข้าไปไหนนู่นดูนะคะ โอ้โหโอ้โหดูนะคะ โอ้โหโอ้โหดูนะคะความฉุกของหนูค่ะ โอ้โห นี่นะคะมาแล้วมาแล้ว ชุดยอดเลยนะคะแม่แม่ขา อะไรไปฟ้องคุณแม่โอ้โหดูไปฟ้องคุณแม่นะคะดูไปฟ้องแม่บอกเงินนะคะ ไปฟ้องคุณแม่นะคะไปเจออะไรมาลูกโอ้พี่ตูบไล่หนูมา คุณแม่ขาพี่ตูบไล่หนูมานะคะ <laughs> นี่นะคะมีเจ้าตูบอยู่นี่นะคะ <laughs> มาฟ้องแม่ใหญ่เลยดูนะคะมาฟ้องคุณแม่ใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยหนูเจอหนูเจอหนูเจอน้องตูบไล่หนูมาแม่ดูนะคะโอ้โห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  ร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลยนะคะ โอ้โห ไหนไหนไหนน้องตูบอยู่ไหน น้องตูบอยู่ไหนเมื่อกี้ยังวิ่งวิ่งชนเขาเลยนะคะ <laughs> วิ่งสู้นะคะเมื่อกี้วิ่งสู้นะคะแม่แม่ขาวิ่งสู้ อือหือ ปะลงอ่างไหม อะพลอยอะบอกพลอยลงอ่างไหมลูก ลงอ่างไหมคะ ลงอ่างไหมคนสวย ลงอ่างไหม เร็วเร็วเร็วลงอ่างไหมลูก อ้าวอ้าวอ้าวพี่ตูบพี่ตูบ น้องตูบน้องตูบอยู่ไหนนะเร็วเร็วนับแสนนับล้านอยู่ไหนนะเข้าอีกแล้วนะคะแม่มุมเดิมที่เก่าเวลาเดิมนะคะไปแล้วค่ะ ดูนะคะ <laughs> โอ้ยความฉุกของหนูค่ะพ่อ <laughs> โอ้ยแปลงหญ้าแม่
แม่กินยาดีกว่า
แม่มันจะเหลือไหมน่ะโอ้ยดูนะคะโอ้โหสบายใจเลยนะคะ
เฮ้ย
พี่ตูบพี่ตูบแล้วแล้วพี่ตูบแล้วแล้วพี่ตูบ เร็วเร็วพี่ตูบเร็ว ไหนไหนเร็วเร็วไล่เร็วร่ำรวยเร็ว ไปแล้วพ่อไปแล้วนู่น เข้าแปลงหญ้าไปแล้ว <laughs> เออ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  อาบอพลอยเร็วเร็วดูดูนะคะแม่แม่ขาดูนะ โอ้ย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  โอ้ยเอ็นดูเด็กน้อย โอ้ยต้นกล้วยเขาเหลือไหมนั่นโอ้ยดูไปเล่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วไปโมโหอะไรใส่ต้นกล้วย <laughs> เรียบร้อยค่ะ <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่งต้นแล้วนะคะ เรียบร้อยไปหนึ่งต้นนับล้านไปช่วยกันเร็วนับล้าน นี่นะคะนับล้านจะไปช่วยด้วย นะคะนับล้านจะไปช่วยด้วยนะคะ <laughs> นะคะ นับล้านจะไปช่วยด้วยนะคะ เอาไว้ยังไงพี่ปั๊ม <laughs>
อยากเดียวไอ้ อาจารย์อะไรที่ว่าไอ้ตอนกู ตอนตอนตอนเราอยู่หลัง
โอ้โห อยากเล่นซ่อนแอบนะคะ <laughs> อยากเล่นซ่อนแอบค่ะบอกพลอยบอกว่ากะจะเล่นซ่อนแอบกับพี่ปามสักหน่อยนะคะ
อะไรใจดูหมอ
ดูนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โอ้ยหนูชอบวิ่งเล่นค่ะมีความฉุกดีนะคะ บอกพลอยบอกว่าหนูชอบวิ่งค่ะพี่ปาม ดูนะคะ โอ้โห จริงๆเลยนะคะ <laughs> สุดยอดเลยนะคะโอ้ เด็กเอ้ยเด็กน้อย เด็กเอ้ยเด็กน้อย โอ้โอ้โหเสียงพี่บัวทองนะคะ เสียงพี่บัวทองนะคะ อ่ะตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ <laughs> วิ่งได้อ่ะ <laughs> จับได้ไล่ทันนะคะเออ นางบอกไม่ลงอ่างนะคะวันนี้ไม่ลงอ่างค่ะคุณพ่อนะคะหนูอยากวิ่งเข้าอ่าแปลงหญ้าค่ะอยากไปเล่นซ่อนแอบนะคะ <laughs> โอ้ จริงๆเลยนะคะ ทำบ้านปั่นป่วนหมดเลย บอกเอ้ยบอกพลอยดูพี่บัวเข้ามาถึงเขายืนกินหล่อๆเลย นี่นะคะคุณยายกับพี่ออมทองอยู่ด้านนอกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นพี่บัวทองคนสวยนะคะคุณแม่อยู่ในบ้านนะคะ นี่ คุณพ่อบอกว่าจะพาคุณแม่ออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ นะคะจะได้นอนสบายๆนะคะเพราะว่าโซ่อยู่ข้างนอกจะยาวกว่าที่อยู่ในในบ้านนะคะ ในบ้านคือเฉพาะไว้ล้มตัวลงนอนนะคะ แต่โซ่ของน้องพลอยจะยาวอยู่นะคะของน้องพลอย อ่ะคุณพ่อจะพาคุณแม่นะคะ ไปอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้นะคะ อ่ะไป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 แล้วนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะ นู่นคุณแม่ไปอยู่ข้างนอกนะคะ จะได้เดินเล่นแบบสบายๆหน่อยนะคะ โหผู้บ่าวมาถึงกินใหญ่เลยนะคะ เอาโซ่บนหลังเอาลงอ่ะลูก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะบ้านเปี่ยมสุขของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆขา <laughs> จับได้ไล่ทันนะคะ <laughs> เอ็นดูเด็กน้อยอยากเล่นซ่อนแอบนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า